การค้ามนุษย์นี่เกิดได้ตั้งแต่ เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยลูกหลานเราเองเป็นคนที่ไปนั่งอยู่ตรงสะพานลอยเนี่ยเราจะเข้าใจความรู้สึกเลยว่านี่เป็นเป็นเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการที่ที่หาผลประโยชน์จากเด็ก
เป็นเวลาเกือบสามปีแล้วที่หน่วยงานในนามว่ามูลนิธิกระจกเงาได้ติดตามการหายตัวไปของน้องจีจี้หรือเด็กหญิงจีรภัทร ทองชุมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พบเบาะแสแต่อย่างใด โดยล่าสุด บี บี ซี World News สถานีโทรทัศน์จากประเทศอังกฤษก็ได้เผยแพร่เรื่องราวการหายตัวไปของน้องจีจี้และการติดตามของมูลนิธิกระจกเงาออกสู่สายตาคนทั่วโลกโดยการถ่ายทำดังกล่าวนายเอกลักษณ์หลุ่มชุมแขหัวหน้าศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงาเผยว่ามีเพียงสี่ประเทศทั่วโลกเท่านั้นที่ทาง บี บี ซี World News เลือกถ่ายทำ โดยประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเดียวในเอเชียโดยหากถามว่าสาเหตุใดที่เลือกประเทศไทยนั้นก็คงเป็นเพราะมีเรื่องราวของการค้ามนุษย์เกิดขึ้นมากและตอนนี้ไม่เพียงแค่เด็กไทยแต่เด็กในประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มถูกนำเข้ามาค้ามนุษย์มากขึ้นจะเห็นได้ชัดเจนคือจำนวนเด็กที่เข้ามาขอทานอยู่ตามสะพานลอยรวมไปจนถึงเด็กที่ขายของตามสี่แยกไฟแดง
ประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องการค้ามนุษย์ นะครับเขาเลยอาจจะให้ความสนใจว่าในฐานะที่เราเป็นเป็นเป็นอาเซียนเนี่ยประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางที่สุดแล้วเนื่องจากว่าเราติดกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมันมีการเคลื่อนย้ายเด็กเคลื่อนย้ายแรงงานเคลื่อนย้ายผู้หญิงเข้ามาแล้วก็ถูกนำไปค้ามนุษย์คราวนี้เขาก็อาจพยายามเชื่อมโยงว่าเด็กที่หายไปจากประเทศไทยเนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวกับการถูกพาไปค้ามนุษย์หรือไม่
จากข้อมูลของทางมูลนิธิกระจกเงาพบว่าสถิติคนหายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึงปัจจุบันมีคนหายรวม สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชาย แปดร้อยสี่สิบสาม คน หญิง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน สาเหตุที่ทำให้คนหายมากที่สุดคือการหายแบบสมัครใจ รองลงมาคือโรคสมองเสื่อม และการล่อลวงทางเพศและจากกรณีปัญหาเด็กส่วนใหญ่หายจากการถูกหว่านล้อมและชักจูง โดยเด็ก สี่ ปีมีปัจจัยเสี่ยงที่ถูกลักพาตัวมากที่สุดนั้น เราจะเห็นได้ว่าปัจจัยจำนวนเด็กหายนั้นมีมากขึ้น โดยทางมูลนิธิกระจกเงานั้นมีคนคอยติดตามเพียงสองคนเท่านั้น และอีกหนึ่งคนในส่วนของการให้ความช่วยเหลือเด็กที่ถูกบังคับมาทำธุรกิจค้ามนุษย์ ซึ่งก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะเด็กขอทานซึ่งเป็นกระบวนการใหญ่อีกหนึ่งกระบวนการของการค้ามนุษย์ วิธนพัฒน์รัตนวรีพงศ์หัวหน้าโครงการรณรงค์ยุติเด็กขอทานมูลนิธิกระจกเงาบอกว่าเนื่องจากเด็กขอทานนั้นได้เงินดีมากจึงเป็นช่องทางสำคัญที่ขบวนการนี้ยังอยู่ได้
เราก็พยายามรณรงค์ให้คนในสังคมหยุดให้เงินกับเด็กขอทานนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนวิธีการมาเป็นเรื่องของการแจ้งเบาะแส
และทั้งการดำเนินงานในเรื่องติดตามคนหายและการเข้าช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ถูกบังคับมาให้ขอทานของมูลนิธิกระจกเงานั้นสอดคล้องกับการขับเคลื่อนนโยบายหลักสิบข้อของนางปวีณาหงสกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนามนุษย์และสังคมที่เน้นการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมกลุ่มเป้าหมายคือเด็กสตรีผู้สูงอายุและคนพิการภายใต้สโลแกนรุกรับรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ให้ปลอดภัยจากอันตรายและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคมธนิตาเทียนเงินไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะเรื่องของคนหายนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะในประเทศไทยของเรานะคะรายการสถานีประชาชนเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่คอยสะท้อนให้เห็นนะคะว่ามีคนที่หายไปอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างเจอตัวบ้างไม่เจอตัวบ้างนะแต่อีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำแบบเกาะติดก็ว่าได้นะคะก็คือมูลนิธิกระจกเงานะคะในขณะเดียวกันนะคะการทำงานของมูลนิธิกระจกเงาก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ บี บี ซี World News ของสถานีโทรทัศน์ที่ประเทศอังกฤษตัดสินใจเลือกไทยเป็นหนึ่งในสี่ประเทศจากทั่วโลกนะคะที่จะมาติดตามทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องของคนหายเรามีในส่วนของคุณเอกลักษณ์กลุ่มชมแขนะคะเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงามาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทาง บี บี ซี World News เขาติดต่อมาว่ายังไงคุณเอกลักษณ์คะ
ครับ ก็วันหนึ่งเนี่ยมีนักข่าวจากอังกฤษนะครับจากลอนดอนโทรมาที่มูลนิธินะครับแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับแต่ว่าด้วยปัญหาเรื่องการสื่อสารที่เราอาจจะต้องอธิบายอย่างชัดเจนเนี่ยก็ทำให้เขาส่งนักข่าวไทยเนี่ย
ค่ะ
อีเมลมาคุยกับเราเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการตอบโต้ข้อมูลกันนะครับแล้วก็ เขาอยากให้เราเนี่ยส่ง case study เป็นกรณีศึกษาให้ดูว่ามี เคสเด็กถูกลักพาตัวหรือเด็กหายในในกรณีไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับเขาก็
อืม
ให้ความสนใจประเทศไทยเนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นเป็นเหมือนศูนย์กลางของของเรื่องการค้ามนุษย์เนื่องจากว่า บริเวณประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเคลื่อนย้ายเด็กสตรีเนี่ยเข้ามาในบ้านเราแล้วก็
ค่ะ
มันมีลักษณะของการเอาเปรียบแรงงานการเอาเด็กมาค้ามนุษย์เอาเด็กมาขอทานนะครับ
อืม
เขาก็เลยพยายามเชื่อมโยงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันคาบเกี่ยวกับเรื่องคนหายเพื่อพาไปค้ามนุษย์หรือไม่
อืมค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเคสมานั่งดูว่าเคสไหนน่าสนใจก็ลองส่งให้เขาดูนะครับก็
ค่ะ
เขาก็ติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าเขาสนใจเคสน้องจีจี้มากที่สุดแล้วก็อยากจะทำเคสนี้
ค่ะต้องต้องถามก่อนเลยว่าในสี่ประเทศนอกจากประเทศไทยเราอีกสามประเทศคือประเทศไหนพอทราบไหมคะ
เป็นประเทศในในโซนทวีปอเมริกานะครับแล้วก็อเมริกาใต้อีกสองประเทศ
อืมแต่ถ้าเป็นอาเซียนเป็นไทย
ใช่ครับ
ในเอเชียก็เป็นไทยโอ้โหนี่ท่านผู้ชมคือไม่รู้ว่า
ครับ
เราเรามีความรุนแรงของปัญหามากขนาดที่เขาเลือกเราเป็นหนึ่งในสี่หรือเปล่าแต่ประเด็นที่สำคัญจากการเข้ามาทำสารคดีของเขาเนี่ยต้องถามว่าแล้วจะช่วยให้เกิดอะไรขึ้นกับกรณีปัญหาคนหายในประเทศไทยเราหรือแม้แต่เพื่อนบ้านก็ตาม
คือ คือผมมองว่าการที่ บี บี ซี หรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามามองปัญหาเด็กหายหรือคนหายในประเทศไทยเนี่ยจะทำให้ปัญหานี้เนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาคุยในในพื้นที่สาธารณะมากขึ้นนะครับหลังจากสกู๊ปตัวนี้ออกไปเนี่ยเราได้รับการติดต่อจากหลายหน่วยงานนะครับแต่ว่าเสียดายที่องค์กรต่างๆที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเป็นหน่วยงานในต่างประเทศ
ค่ะ การสื่อสารก็จะลำบาก
ใช่ก็คือส่วนใหญ่เป็นองค์กรด้านสิทธิเพื่อมาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าไม่มีองค์กรในประเทศไทยเลยที่ที่ติดต่อเข้ามาเราไม่ได้รับการติดต่อจากตำรวจไม่ได้รับการติดต่อจากกระทรวงการพัฒนาสังคมเลยนะครับซึ่งผม <laughs> หวังว่าหลังจากออกรายการนี้เนี่ยจะได้รับการติดต่อว่าเอ๊ะปัญหาแบบนี้คืออะไรแล้วเรามานั่งคุยกัน
ค่ะอย่างปัญหาเรื่องของคนหายนะโดยข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมัครใจหายเองที่ว่าที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดส่วนที่สองก็คือโรคสมองเสื่อมซึ่งบางครั้งหายแล้วช่วยกลับมาเอาหายอีก เราทำงานเกี่ยวกับคนหายมาเยอะ หลายปีแล้วนะฮะเราพอสรุปได้ไหมว่าเอ๊ะมันป้องกันได้ไหมปัญหาคนหายเนี่ยแก้ไขได้ไหม
คือ คือตามจริงตอนนี้เราทำงานอยู่ปลายน้ำคือปลายทางของท่อระบายน้ำของปัญหาต่างๆที่ที่มันไหลมารวมกันแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
การที่เรามายืนอยู่ตรงปลายน้ำก็ทำให้มองเห็นต้นตอของปัญหาได้เยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นกรณีเด็กสมัครใจหนีออกจากบ้านซึ่งอัตราส่วนเยอะที่สุดณปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นให้เรามองเห็นถึงสภาพของความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวนะครับส่วนใหญ่แล้วเด็กที่หนีออกจากบ้านเนี่ยหนีออกจากความที่ที่เขาถูกกระทำความรุนแรงนะครับหนีออกจากสภาพการถูก ข่มเหงทั้งทางด้านจิตใจบางกรณีเป็นการข่มเหงทางด้านเพศ
อืม
นะครับแล้วก็เด็กไม่มีทางออกในการที่ที่เขาจะไปขอความช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยเด็กจึงหนีไปบ้านเพื่อนเด็กบางคนหนีออกไปใช้ชีวิตตามลำพังนะครับก็นำไปสู่ปัญหาอื่นอีกเด็กบางคนพอหนีออกไปก็ไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกันก็ตั้งครรภ์อีกพอตั้งครรภ์เสร็จบางคนก็ไปทำแท้งเถื่อนหรือว่าทำแท้งด้วยตัวเองบางคนปล่อยลูกไว้ก็คลอดลูกออกมาโดยที่ยังไม่พร้อม
ไปทิ้งลูกอีก
ใช่ก็ไปทิ้งลูกอีกนะครับบางคนก็เข้าสู่การไป ใช้ยาเสพติดนะครับเด็กผู้ชายก็เข้าสู่การเป็นอาชญากรเด็กลักวิ่งชิงปล้นนะครับนี่เป็นนี่เป็นโครงข่ายของของปัญหาสังคมที่ตามมาภายหลังจากที่เด็กก้าวเท้าออกจากบ้าน นะครับดังนั้นเนี่ย สถาบันครอบครัวจึงเป็นสถาบันที่ที่มันค่อนข้างเปราะบางแต่ว่าเราไม่สามารถไปไปแก้ไขปัญหาแต่ละแต่ละครอบครัวได้ นะครับคราวนี้พ่อแม่เองก็ไม่มีแนวทางที่จะ ขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะหรือแม้กระทั่ง ครอบครัวบางครอบครัวก็อยากที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ยก็ไม่ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครนะครับ
อืม
บางกรณีเด็กเองเนี่ยมีเรื่องมีปัญหาภายในครอบครัวเนี่ยคนที่เด็กปรึกษาด้วยก็กลายเป็นเป็นเพื่อนในอินเทอร์เน็ตเป็นคนที่ไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีช่องทางสำหรับเด็กๆที่ที่จะขอความช่วยเหลือได้เลย
ค่ะ เพื่อน อืม ค่ะ นี่ถ้าฟังอย่างคุณเอกลักษณ์พูดก็คือต้องย้อนกลับมาแก้ที่ครอบครัว
นะ ครับ
ว่าอย่าให้อย่าให้มีปัญหาเรื่องเอ่อปัญหาครอบครัวต่างๆที่ทำให้ผลักดันเด็กออกนอกบ้านเพราะถ้าเมื่อไหร่เด็กออกนอกบ้านนี่โหปัญหารออยู่เยอะมากโอกาสที่เด็กจะโชคดีปลอดภัยมีความสุขมากขึ้นเนี่ย ดูจะน้อยนะถ้าฟังอย่างคุณเอกลักษณ์พูดมีแต่เจอเรื่องร้ายๆแน่นอนถ้าออกจากบ้านไป
ถูกต้องคือสภาพแวดล้อมที่ที่เด็กเจอเนี่ยก็คือเจอในความเป็นโลกของผู้ใหญ่นะครับต้องออกไปไปต่อสู้ดิ้นรนปากกัดตีนถีบเองอย่างกรณีล่าสุดที่เราพบเนี่ยมีเด็กอายุ สิบสอง สิบสามเนี่ยหนีออกจากบ้านไปเพราะว่าด้วยปัญหาความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเด็กต้องทำงานนะครับงานที่สุจริตเนี่ยที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่รับเด็กอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเด็กก็ต้องไปทำงานที่ที่ผิดกฎหมายปรากฏว่าเด็กถูกนายหน้าหลอกไปไปเป็นพนักงานนั่งดิ้งตามร้านอาหารที่ภาคใต้
โอ้โห
นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปกว่านั้นเนี่ยเด็กก็อาจจะต้องไปไปทำอย่างอื่นที่มันที่มันมีความรุนแรงกว่านั้นนะครับที่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการที่เด็กคนหนึ่งหายออกจากบ้านไปเนี่ยไม่ใช่มองแค่ว่าเด็กสมัครใจหนีออกจากบ้านเดี๋ยวก็กลับมาหรือว่าเด็กสมัครใจหนีออกจากบ้านก็
อืม
ก็เป็นเรื่องของเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันต้องมองให้ลึกไปถึงต้นตอของปัญหาแล้วก็ผลที่จะตามมาว่ามันนำไปสู่ปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ถามคุณเอกลักษณ์หน่อยนะเราอยู่ปลายน้ำเราเห็นปัญญาปัญหาเยอะเราเรารู้ว่ามันขยายผลของปัญหาไปได้ขนาดไหน อยากให้แก้ปัญหายังไงไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะฮะอาจจะมองเนี่ยในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าภาครัฐ เอาที่เขาทำได้ง่ายๆนะ
คืออันดับแรกเลยเนี่ย
จะได้ทำได้ก่อน
อันดับแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาที่ปลายน้ำก็ยังเป็นก็ยังจำเป็นต้องทำเพราะว่า
ต้องหาเด็กให้เจอต้องช่วยเด็กอืมต้องช่วยคนที่หาย
ในรับ ต้องหาเด็กให้เจอก่อนอันดับแรกต้องต้องพาให้เขาพ้นจากจากพื้นที่ที่มันอันตรายก่อนคราวนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ
หลายครั้งเราพูดเสมอว่า เราเราไม่มีหน่วยงานของรัฐที่จัดการเรื่องปัญหาเด็กหายหรือคนหายโดยตรงสักทีนะครับ
ค่ะ
ประเทศเรามีศูนย์ติดตามรถหายนะครับตำรวจบอกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะถูกส่งไปไหนมีรถยี่ห้อไหนที่เป็นที่ต้องการของตลาดมีกี่กลุ่มกี่แก๊งแต่ว่าพอเด็กหายเนี่ยตำรวจตอบไม่ได้ว่ามีเด็กหายปีหนึ่งกี่คน
ค่ะ ส่วนความจริงคนมีค่ามากกว่า
เด็กหาย
ยานพาหนะนะ
คือคือ ไม่ได้หมายความว่าศูนย์ติดตามรถหายไม่จำเป็นนะผมก็คิดว่าบางคนก็ใช้น้ำแพ็กน้ำแรงทั้งชีวิตแต่ว่าผม
จำเป็น แต่ว่าแต่ว่าชีวิตคนก็สำคัญอืม
กำลังจะต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันแล้วก็โมเดลใกล้เคียงกันคือมันควรจะเป็นเรื่องที่พอเด็กหาย
ค่ะ
ปุ๊บไปแล้วไปแจ้งความเนี่ยตำรวจรับแจ้งทันทีแล้วก็มีการส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานต่างๆไปยังด่านสกัดไปยังด่านตรวจเผื่อว่ามีใครพบเห็นเด็กคนนั้นนะครับนี่เป็นเป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นนะครับคราวนี้แน่นอนว่าตำรวจเองก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำได้โดยลำพังนะครับหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งเราก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ที่ท่านปวีณาซึ่ง
ค่ะ
อยู่ในแวดวงปัญหาแบบนี้เนี่ยคือท่านอาจจะเข้าใจแล้วก็เห็นกรณีศึกษามาเยอะเห็นผู้เสียหายมาเยอะเนี่ยผมคิดว่าท่านควรจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสียงเรื่องนี้ให้ดังนะครับในในฐานะที่ท่านเป็นเจ้ากระทรวงแล้วเนี่ยผมคิดว่าแหมมีอะไรอะ
เป็นส่วนสำคัญด้วยนะ
มีสิทธิ์มีเสียงเต็มที่อะมีความมีการแสดงความเห็นในทางนโยบายได้ก็ฝากไว้ว่าเรื่องปัญหาเด็กหายคนหายจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆในทางสังคมอีกเยอะแยะเลยถ้าหากว่าช่วยพาให้เด็กกลับไปอยู่ในที่ปลอดภัยหรือกลับไปอยู่บ้านได้เนี่ยมันก็จะลดปัญหาอื่นๆที่ที่เรากำลังต้องแก้ไขปัญหากันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงเอาใจช่วยนะคะทุกคนทุกฝ่ายที่จะมีส่วนช่วยกันในการแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญแล้วก็มีบทบาทรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วอย่างมูลนิธิกระจกเงาก็อย่างที่ทราบนะคะเป็นภาคเอกชนแต่ก็อาสามาทำงานตรงนี้แต่ว่าด้วยพละพลังอาจจะไม่ได้เยอะนักที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากนักฉะนั้นต้องช่วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเอกลักษณ์มากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมข่าว สิบห้านาฬิกากันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันสถานีมีดีมาบอกกับมหกรรมรวมใหม่ผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่วันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนี้ค่ะ